จะบอกไงว่าวันที่ช่วงเชิญพี่ไก่มาบอกไงรู้ป่ะบางคนอ่ะคุณจอย
ค่ะ
จะบอกว่าแม้ไม่ต้องใครหรอกตัวเองอ่ะยังเริ่มนับหนึ่งไม่เป็นว่ะ
กับการอะไร
กับที่จะต้องเริ่มใหม่ทีวีอ่ะ
เออ
เพราะว่าเราคิดมาเสมอว่าเรามาจนสุดแล้ว
อ่าฮะ
เรามาจนสุดถึงขนาดโอ้
อ่า
ค่ะ
โหวันนี้ถ้าสบู่ล้างหน้าดีจังเลยครับฉีดน้ำหอมทั้งวันครีมตัวนี้ดีคอลลาเจนกระดูกกระเดี่ยวถ้าอีกนิดหนึ่งคนจะต้องบอกมึงไปหาหมอได้แล้วถ้ามึงกินมากขนาดนี้
อ่า
เขารีวิวหนักมาก
มีปัญหาทุกอย่าง
ถูกป่ะเมื่อก่อน
เออ
เออ
ใช่
เราจะไม่มีวันยอมทำกัน
อ่า
ถูกต้อง
ถูกต้องไหมแหม tie-in นิดนึงเหรอมันสมัยก็กลัวกลัวกลัว
ใช่
ไม่พูดไม่อยากไม่ทำ
เมื่อก่อนกินกาแฟจับแก้วกาแฟสีแดงๆอะไร
อ่านะ
กลัวกลัว 300,000เลยกลัว
อ่า อ่า
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ล่ะ
เดี๋ยวนี้ล่ะล้างหน้า
ว้าย
ปุ๊บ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 หรือคอลลาเจนโอ้ยเก๋เก๋เก๋
ทำได้ทุกอย่าง
action ใหญ่เลย เพราะไอ้เก๋มันอยู่ตั้งแต่ช่วงนั้นเลย
อยู่มายุคในมดดำแบบเยอะ
โอ้ช่วงนี้นะ
โทรศัพท์มาใครจะมานั่งคิดว่า
ใช่
วันนี้เราจะต้องมา โอ้คอลลาเจน
เพื่อความอยู่รอด
เพื่อความในสุดเราต้องมาถึง
ต้องอยู่เพื่อความอยู่รอดทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นหนูบอกว่าหนูยังนับหนึ่งไม่เป็นไงจนหันกลับไปอีกทีหนึ่งทีมงานที่เคยเป็นเด็กฝึกงานเราทั้งหมด
อ่า อ่าฮะ
ขายของใน TikTok
อืม
เมื่อก่อนเรารู้สึกว่าเราให้เงินเดือนเขาว่า
อ่า
ๆเออ
เดือนละ 20,000 เราว่าเยอะ
เยอะสำหรับเด็ก
เออ
สัก 10-20 ปี
จบใหม่เนาะค่ะ
ใช่
ทุกวันนี้เขาได้วันละแสนกว่าบาท 200,000
ใช่อืม
จริง เด็กสมัยนี้เก่งเนาะ
เช้าขายของใน TikTok อ่ะ
ค่ะ
ขายของอะเนาะ
ในขณะที่บอกเหรอบวกลบคูณหารทีวีกูแล้วกูยังเหลือไม่ถึงแสนเลยแต่เขา
ใช่
เออ
นั่งขายของกันแสนสองแสนนะคุณจอย
เออ
เออ
จริงค่ะ
อืม
เราทำไม่เป็นน่ะอยากเป็นน่ะอยากทำได้บ้าง
ปั๊บเรารู้สึกว่าตื่นเต้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่
อืม
จริงไหมที่ว่าเนี้ยคนยุคพี่คนยุคหนู
อืม ฮะ
น่าจะเราทำงานกันก็อยู่วงการเดียวกันยุคไม่รู้ว่าจะเริ่มนับหนึ่งกันยังไง
มันงงอ่ะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ เป๋ไหมเป๋เซไหมเซงงแล้วก็ถามว่าเฮ้ย
ค่ะ
จะอยู่ได้อีกนานไหม
อืม
เขายังต้อนรับเราอีกหรือเปล่าโอเคคนดูแฟนๆทุกคนยังต้อนรับพวกเราเพราะว่าเรามีแฟนคลับมีน้องๆพี่ๆดูเราอยู่ทั้งประเทศแต่สิ่งที่จะทำให้เขาดูเราอ่ะคืออะไรล่ะ สตังค์สปอนเซอร์
ใช
อื่ม
เดี๋ยวนี้ก็ไปซื้อแพลตฟอร์มอื่นกันเยอะมากแล้วมันถูกอ่ะ
เพราะทุกคนดูในโทรศัพท์มือถือ
อืม
เนี่ยอย่างเนี้ยไม่ต้องห่วงถามว่ามันไม่ต้องทำพิธีกรทุกวันเนี้ย
อืม
อุ้ย
ใช่ได้ข่าวว่าขายของเก่งมาก
เขาขายของดีมากเลยอ่ะ
พี่
จริง
มันบอกว่าวันหนึ่งอ่ะมันขายของนะ
สนุกมาก
เออ
วันหนึ่งนะ
เออ
เท่ากับรายการจ้างมันเดือนหนึ่งอ่ะ
เห็นไหม
ใช่จริง
สุดยอด
สนุกชอบขายของ
เท่ากับพี่คิดดูว่าวันเดียวที่ดาด้านั่งขายของอ่ะ
เออ ฮะ
อืม
เท่ากับรายการจ้างดาด้ามากกว่ารายการจ้างดาด้าเดือนหนึ่งอ่ะ
โอ้
อืมชอบ
นี่น่าจะตื่นตี 5แล้วนะนัดกันละ
พอเห็นตัวเงินน่ะ
เหรอ
จะตื่นตี 5มาไลฟ์ขายของ
เห็นตัวเงินตื่นมา
มีกำลังใจ
เขากันละ
ขายของอย่างเดียวเลย <laughs> ว่างแล้วก็ตั้งของขายเลยเต็ม
เอาฝาก
เออ
ที่
ขายด้วยได้ไหมคะเดี๋ยวขอครีมไปฝาก
อ่ะได้เอามา
โอ้เลิศ
ขายด้วย
เอามา
เนาะ
นะคะ
เอามาเลย
เด็กสมัยนี้แล้วคนสมัยนี้นะเขา คือเราทำเป็นไหม
พยายามแล้ว
พยายามแบบไม่ได้อ่ะ
เค
แต่นี่เขาพรีเซนเตอร์เยอะแล้ว
ย
ไม่
ค่ะ
อันนี้
แต่พี่เขา
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ
พรีเซนเตอร์เยอะ
ขายเป็นล้านนะเขาขายได้เป็นล้าน
เคยครั้งหนึ่ง
อ๋อ
เออ
พี่ไก่เคยครั้งหนึ่งไม่เชื่อว่าทุกคนทำอะไรกัน
ค่ะ
เออ
ไม่เชื่อ ตั้งกล้องวันแรกปัง
อ่าฮะ
เป็นยังไง
ได้6 ล้าน
เห็นไหม
โอ้
เป็น
ย
ใครจะไม่เชื่อล่ะ
ล้าน ตกใจมดดำมาบอกว่า
มดดำ
แบบตกใจเลยมดดำโอ้โห
ได้6 ล้าน
ปังมาก
ว้าย
ขายของได้6 ล้านอะ
ปังขายที่6 ล้าน
แล้วเป็นยังไง
อืม
วันที่สองกูติดใจอีกกูจะอีเก๋กูเจอทางสว่างแล้วกู
วันถัดไป
แล้วขายได้เท่าไหร่
ไม่เอาแล้วทีวี
วันที่สอง
กูไม่เอาแล้ว
เออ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 
ทีวีกูไม่เอาแล้ว
วันที่สองขายได้
ปังแม่ง 3,000 ยังไม่ถึงเลย
ทำไมอ่ะ
วันแรกเขาเปิดให้เราเห็นหมด
คนตื่นเต้นไง
คนตื่นเต้น
ไง
อ๋อ
ไง เอ อ
มันฮวบมากเลยนะคะ
มันอ้วกมันไม่มีความเสถียร
ต้องจ่ายเงินการมองเห็น
มันไม่มีความเสถียรพี่ไก่
เออ เออ
มันหลอกเราวันแรกอุ๊ยมโนก็นั่งไหลด้วยเนาะ พี่แล้วเงินมันขึ้นต่อหน้าต่อตาโอ้เดี๋ยวมีปลาวานมาเดี๋ยวมีนู่นมีนี่ตายแล้วอีบิ๊กมึงจะต้องรวยแล้วมาแล้วมาแล้วมา
ว่า
เออ
แล้วหกแล้วได้หกยังจะจดจำแล้วจะเล่าเรื่องนี้จนวันตาย
เออ
ไปถึงกองตีท้ายครัวเว้ยพี่หนูไม่ทำแล้วได้ไหมอ่ะ
ว่า
หนูรู้สึกว่า
ใน TikTok
ฉันขาย TikTok ได้6 ล้าน
ที่เดินทางก็ต้องไกลเนี่ยเมื่อคืนหนูนั่งอยู่ที่บ้านหนู
เออ
เหนื่อยเหนื่อย
ตั้งกล้องได้หกแล้วกูคุยทั่วเลยวันที่สองกูตั้งใหม่
เออ
3,000 บาทว่ะ
กลับมาทำเหมือนเดิม
มันก็
เงียบเลย
คือเรานี่ไงพี่
เออเนาะ
ในช่วงที่เรากำลังงงอยากจะไปไหมก็อยาก
อยาก
แต่ไปแล้วยังไงอ่ะ
เออแล้วไปจะถึงเขาหรือเปล่าที่เขาได้กันทุกวันอย่างเงี้ยเราอาจจะได้ครั้งแรกเนาะถ้าเราขายเนาะ
ใช่แต่ครั้งแรก6 ล้านถือว่าดีแล้วนะ
ไม่ธรรมดานะ
ถือว่าเยอะนะ
มันถูกรางวัลที่
ปัง
เออ
หนึ่งนะพี่
มาก
เออ
ใบหนึ่งนะ
เออ
พอแล้วนะ
เออจริงๆโห
เก่งว่ะ
พี่
จริง
จนพี่เจออย่างเงี้ย
เออ
พี่เริ่มปรับตัวยังไงก่อนดีกว่า
โอ้พี่ก็พยายามนะพยายามปรับตัวทุกสิ่งทุกอย่างคือ ทำวายบ้างตอนนี้เริ่มมาทำวาย
ค่ะ ดีคนชอบ
มันก็โอเคยังมีแพลตฟอร์มอื่นขายอะไรได้ยังไงได้ก็ถือว่ายังพอไปได้แต่เราก็ไม่รู้ว่าวายจะอยู่อีกนานไหมเดี๋ยวมันก็เกิดแล้วมันก็เฝือเฝือแล้วมันก็เละเละแล้วก็ผอแผะแล้วก็เจ๊งกระโมงกันหมด
ค่ะ
คือพี่ไก่มันก็พูดเหมือนพี่ไก่ปงว่าวันหนึ่งมันมี เหมือนธรรมะ
แต่ก่อนไม่เคยคิดไงแต่ตอนนี้เราต้องคิดแล้วเอาไงจะเกิดก็ช่างแม่งวะ
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสด